ร่องมรสุมเคลื่อนเข้า ลมมรสุมกำลังแรงขึ้น ทุกภาครับมือฝนตกหนักถึงหนักมาก สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ 20 มิถุนายน 2568 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ หลังจากแนวโน้มฝนที่ค่อยๆ ลดน้อยลงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้อุณหภูมิปรับขยับสูงขึ้น หลายพื้นที่สัมผัสกับอากาศร้อนอบอ้าว วันนี้บริเวณประเทศไทยของเราจะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้ง และแนวโน้มฝนจะค่อยๆ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์นี้ ไปจนถึงสัปดาห์หน้า แนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าว จะเกิดขึ้นจากสาเหตุปัจจัยใดนั้น และจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ใดบ้าง ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ในช่วงปลายสัปดาห์นี้ต่อเนื่องไปจนถึงปลายสัปดาห์หน้า บริเวณประเทศไทยของเราแนวโน้มฝนจะเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ เนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมกำลังปานกลางที่จะเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนอีกครั้ง ประกอบกับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกีย ซึ่งมาดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าวันนี้ภาพรวมการกระจายตัวของฝนในบริเวณประเทศไทยของเราเริ่มเพิ่มขึ้นอีกครั้ง เนื่องจากลมมรสุมค่อยๆทวีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ร่องมรสุมค่อยๆขยับต่ำลงมาพาดผ่านใกล้บริเวณตอนบนของประเทศ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย 3 สาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม สอดคล้องกับแผนที่กราฟิกแสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งในวันนี้มีพื้นที่สีเหลือง แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก กระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทางด้านทิศตะวันออกของภาค ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งทางด้านทิศตะวันตก อันได้แก่บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต และสตูล อย่างไรก็ดี ภาพรวมฝนส่วนใหญ่จะเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง มีโอกาสเกิดฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมบางแห่งเท่านั้น ซึ่งฝนส่วนใหญ่ยังคงกระจายตัวเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำนะคะ บางพื้นที่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ สืบเนื่องจากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร คลื่นลมที่มีกำลังปานกลางขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนแนวโน้มการกระจายตัวของฝนที่เริ่มเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ชุมชนเมืองและพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ให้เฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงวันที่ 21-27 มิถุนายน 2568 การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทางด้านทิศตะวันออกของภาค เนื่องจากเป็นบริเวณที่แนวร่องมรสุมจะเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านในบริเวณประเทศไทยตอนบน ประกอบกับลมมรสุมจะมีกำลังแรงขึ้น นั่นจะส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากเช่นกัน โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 25-27 มิถุนายนตามโมเดลจะเห็นได้ว่าถือเป็นช่วงที่มีฝนตกชุกหนาแน่นเลยทีเดียว จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวในหลายพื้นที่ เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก พื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ซึ่งในช่วงดังกล่าวอิทธิพลของร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน บางช่วงจะเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านถึงบริเวณภาคกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะนำพาความชื้นพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยด้วยกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากหลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวทางกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้คาดหมายลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ 21-27 มิถุนายน 2568 ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ถึง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 29-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ถึง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 30-35 องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ถึง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 30-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ถึง 80% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักมากในช่วงวันที่ 24 มิถุนายนเป็นต้นไป อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 30-35 องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 30-35 องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-80 ของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง และมีฝนตกหนักมากในช่วงวันที่ 24 มิถุนายนเป็นต้นไป อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 29-32 องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร คลื่นลมที่จะมีกำลังแรงขึ้นขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง ตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายนเป็นต้นไป ภาพรวมการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ให้เฝ้าติดตามสถานการณ์เตรียมตัวรับมือกับน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้น พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วย หลังจากนั้นทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการคาดหมายว่าในช่วงวันที่ 28 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคม 2568 บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนภาคอื่นๆ ฝนจะลดลง โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ที่จะมีฝนฟ้าคะนองเพียงเล็กน้อยในช่วงดังกล่าว แต่อย่างไรก็ดียังคงต้องติดตามอัปเดตสภาพอากาศและข้อมูลนำเข้ามาอย่างใกล้ชิดนะคะ อาจมีสาเหตุปัจจัยอื่นใดที่วนเวียนเข้ามาส่งผลกระทบได้อีก นี่คือแนวโน้มลักษณะอากาศ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ และเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือเท่านั้น หากพบสาเหตุปัจจัยอื่นใดที่เข้ามาส่งผลกระทบทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียด มาอัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสาร ให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ